เสร็จแล้วจ้าเอาไปเสิร์ฟหน่อย
พึ่ง เอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้าสิ
โอเค
แกว่างอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมไม่เอาไปเสิร์ฟ
ว่างอะไรล่ะป้าหนูกำลังดูเลขเด็ดให้ป้าอยู่ไง
เออพรุ่งนี้หวยออกแล้วนี่หว่ามีเลขเด็ดอะไรไหมไหนมาดูดิ
ดีเลย
เชิญค่ะลูกค้า
นี่เลขนี้สวยสวย
ป้า
ไอ้ นมเหลือเลขอะไรบ้าง เหลือแค่นี้เองเหรอ
เหลือชุด5ใบสุดท้ายแล้วนะครับช่วยซื้อหน่อยนะครับพี่สาวคนสวย
อ่ะ งั้นฉันเอาหมดนี้เลยจ้ะ
400 บาทครับ
จ้ะ ซื้อมาตั้ง5ใบเสียดายเงินเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะมันเหลือ5ใบสุดท้ายพอดีเดี๋ยวฉันแบ่งให้นะ
อุ๊ยขอบคุณนะคะป้า
เดี๋ยวหักจากค่าแรงวันนี้ไปเลยนะ
ไม่รู้จะให้ โดนหักค่าแรงอีก เงินไม่พอซื้อของเข้าบ้านแน่เลย แก ฉันเอาโชคมาให้
แกก็รู้ว่าฉันไม่เคยเล่น
เอานะลองเสี่ยงโชคดูแค่งวดนี้งวดเดียวเอง
เออ ก็ได้ แกขายไปเท่าไหร่อ่ะ
เรามันคนกันเองฉันขายแกแค่120ก็พอ
120
เฮงๆรวยๆนะจ๊ะ
เอาส้มตำไปเสิร์ฟลูกค้าหน่อยจ้า
ได้กำไรมาตั้ง40 บาทแน่ฉันนี่มันหัวการค้าจริงๆ นี่เราถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจริงๆใช่ไหมป้า
ใช่ ใบละ6 ล้าน3ใบก็18 ล้าน
นี่ฉันรวยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ของแก2ใบ ก็12 ล้าน
สองใบอะไรล่ะป้า เมื่อวานหนูขายเพิ่งไปใบนึงอะ
อ้าวเหรอ
เสียงดังอะไรกันคะเนี่ย เสียงกรี๊ดดังไปถึงหลังร้านเลย
นี่แกยังไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหมเนี่ย ก็ลอตเตอรี่ที่หมวยมันขายต่อให้แกอะถูกรางวัลที่
จริงเหรอคะ
ก็จริงสิ เราจะรวยกันแล้ว
ไม่น่าขายต่อให้เลย ไม่งั้นฉันได้คนเดียว12 ล้านละ
สวัสดีค่ะป้า
อ้าวมาทำงานด้วยเหรอ
ก็ต้องมาสิคะ
นึกว่าจะลาออกมันหมวยซะแล้ว
อ้าว หมวยลาออกแล้วเหรอคะ
ก็พอถูกหวยปุ๊บ ก็มาขอลาออกปั๊บ
Hi my friend.
โอ้โหหมวย ทั้งตัวแกกี่บาทเนี่ย
ก็แค่ไม่กี่แสนเองเหรอป้า
โห วันหนึ่งแกใช้เงินเป็นแสนเลยเหรอ ฉันว่าแกเก็บเงินไว้ทำทุนบ้างก็ดีนะ
โอ้ยฉันเหลืออีกตั้ง5 ล้าน ทำงานเหนื่อยมาพอแล้ว ขออยู่เฉยๆแบบสวยๆบ้างเหอะ วันนี้ฉันก็แค่แวะมาทักทายอ่ะ ขอตัวไปช้อปปิ้งต่อกันนะ
ที่หมวยพูดมันก็ถูกนะ ฉันทำงานมาทั้งชีวิตแล้ว ก็อยากพักเหมือนกัน ฉันว่าฉันจะหาคนมาเซ้งร้านนี้แล้วล่ะ
จะเลิกขายจริงๆเหรอคะป้า หนูว่าที่นี่ก็ทำเลดีนะ ลูกค้าประจำก็เยอะ
ก็ขายเอาเงินไปทำอย่างอื่น ที่ไม่ใช่แม่ค้าหาเช้ากินค่ำแบบนี้
ถ้างั้นหนูขอเซ้งร้านต่อจากป้าได้ไหมอะคะ หนูจะเป็นแม่ค้าส้มตำต่อจากป้าเอง
หืม แกมีเงินตั้ง6 ล้าน จะมาขายของให้เหนื่อยทำไม
ต่อให้มีเงิน10 ล้าน100 ล้านยังไงก็ต้องทำงานต่อค่ะ
แต่ก็ดีเหมือนกันนะ ฉันจะได้เซ้งร้านต่อให้คนที่ฉันไว้ใจ
ไม่ต้องห่วงนะ หนูจะดูแลร้านนี้ต่อจากป้าเองค่ะ ส้มตำโต๊ะ3ได้แล้วจ้า
พี่พึ่งคะ อันนี้ค่าอาหารโต๊ะ3ค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ลูกค้าชมด้วยนะคะว่าอาหารอร่อยสดแล้วก็สะอาดมาก ลูกค้ากลับมากินอีกแน่นอนค่ะ
เรื่องอาหารนะพี่ไม่ค่อยห่วงหรอก แต่ว่าพี่ห่วงเรื่องบริการมากกว่า พี่อาจจะดูแลลูกค้าไม่ทั่วถึง คงต้องพึ่งเราสองคนหน่อยนะ
เรื่องรบไว้ใจทหาร เรื่องบริการไว้ใจผมได้เลยครับ
ส่วนเรื่องความสะอาดเนี่ยหนูจะดูแลไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยค่ะ
ขอบใจทั้งสองคนมากเลยนะ ไป รีบเก็บร้านจะได้กลับบ้านกัน
ได้ค่ะ
ได้ครับพี่พึ่ง อิมมาเดี๋ยวช่วย
ร้านปิดแล้วค่ะ
หมวย
ร้านดูดีขึ้นเนาะ
เดี๋ยวนะ ทำไมแก
ฉันเอาเงินไปลงทุนแล้วเจ๊งอะตอนนี้ฉันอยากได้เงิน
เงินอะไรอ่ะ
แกลืมอะไรไปหรือเปล่าพึ่ง ที่แกมีวันนี้ได้ก็เพราะฉัน มันก็ต้องตอบแทนกันหน่อยปะ
ถ้าแกจะมาเอาเงินจากฉันน่ะ ฉันคงให้แกไม่ได้หรอก
นี่เพื่อนกำลังลำบากนะ ไม่คิดจะช่วยเลยเหรอ ถ้าเกิดว่าวันนั้นฉันไม่ขายลอตเตอรี่ต่อให้แก แกก็คงไม่รวยแบบนี้หรอก สำนึกบุญคุณบ้างนะ
แกฟังฉันก่อนนะ ที่ฉันไม่ให้เงินแกอะเพราะฉันอยากให้แกมาช่วยงานที่ร้านฉัน
ฮะ นี่แกจะให้ฉันมาเป็นพนักงานที่ร้านแกเนี่ยนะ ดูถูกกันเกินไปปะ
ไม่ใช่ ฉันจะให้แกมาดูแลร้านนี้แทนฉัน ฉันกำลังจะขยายสาขา ฉันก็เลยอยากให้แกมาดูแลร้านนี้
ฉันว่าแล้วว่าแกไม่ทิ้งเพื่อนรักแบบฉันหรอก
พี่หมวยคะ รับลูกค้าให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ หนูกับหานยุ่งอยู่อะค่ะ
นี่ เป็นแค่ลูกจ้างมาเสอะสั่งเจ้านายได้ไง
แต่
ไปคิดตังค์ให้ลูกค้าโต๊ะสี่ไป
ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันไปเก็บเงินลูกค้าเอง ทั้งหมด 270 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ หาน เดี๋ยวฉันฝากดูร้านหน่อยนะ ปิม เก็บโต๊ะด้วย ฉันจะออกไปทำธุระข้างนอก
แต่พวกหนูมีกันแค่สองคนทำกันไม่ไหวหรอกนะคะ
นี่ งานง่ายๆแค่เนี้ยจะทำไม่ไหวได้ยังไง
แต่ว่าลูกค้าร้านเราเข้าออกตลอดเลยนะครับ
แล้วไง มันเป็นหน้าที่ลูกจ้างอย่างพวกแกไม่ใช่หรอ ฉันมีสิทธิ์ไล่พวกแกสองคนออกตอนไหนก็ได้นะ จะทำหรือไม่ทำ ถ้าไม่ทำก็ออกไป
ทำครับ
ทำค่ะ
พึ่ง
มีอะไรก็ไปทำไป
สองคนนั้นได้มาฟ้องอะไรกันหรือเปล่า
ก็รายงานเรื่องในร้านนี่แหละ
ฉันก็มีเรื่องจะรายงานแกเยอะแยะเลย
เรื่องอะไรเหรอ
ก็เรื่องความขี้เกียจของไอ้หานนั่นแหละ วันๆเอาแต่เล่นมือถือไม่สนใจลูกค้าเลย ส่วนปิมก็ชอบทิ้งร้าน หนีออกไประหว่างวัน สงสัยจะออกไปหาผู้ชาย ฉันเตือน พวกมันก็ไม่สนใจ แถมยังบอกว่าฉันไม่ใช่เจ๊มันอีก
ถ้าเป็นแบบที่แกพูดฉันคงต้องไล่ออก
อืม ฉันก็คงต้องแล้วแต่แกอะ
แต่ฉันว่าแค่ไล่ออกมันยังไม่พออ่ะ ต้องเรียกตำรวจมาจับด้วย
ทำไมต้องเรียกตำรวจด้วยล่ะ
ฉันก็ต้องเรียกมาจับขโมยไง นี่แกคิดว่าร้านฉันไม่มีกล้องวงจรปิดหรือไง
นี่ยังไม่รวมที่พี่ซื้อของเกรดต่ำเข้าร้าน เพื่อเอาเงินส่วนต่างไปอีกนะ
ดีนะที่ปิมเขาสังเกตเห็นก่อน เขาก็เลยแจ้งลูกค้าว่าวัตถุดิบหมด
ทางนี้เลยครับคุณตำรวจ
เฮ้ย ปล่อยฉันนะ แกจะทำกับคนที่มีบุญคุณกับแกแบบนี้ไม่ได้นะพึ่ง
ฉันตอบแทนโดยการให้โอกาสแกแล้วนะ แต่แกทำมันพังเองอะ
ไปครับ
พึ่ง แกจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ยังไงพี่ขอบใจเราสองคนมากนะที่คอยเป็นหูเป็นตาให้พี่
ฉันไม่คิดเลยนะว่าหมวยจะเป็นได้ขนาดนี้
หนูก็คิดไม่ถึงเหมือนกันค่ะ ถึงได้ไว้ใจให้ดูแลร้าน
เฮ้ยอุตส่าห์ได้จับเงินล้านแล้วแท้ๆแต่ไม่รู้จักวางแผน
นั่นสิคะ แล้วนี่ธุรกิจใหม่ของป้าไปถึงไหนแล้วคะ
ฉันว่าจะเปิดตลาดน่ะ เน้นของใหม่สดถูกและมีคุณภาพ
ดีเลยค่ะ นี่หนูก็เพิ่งซื้อที่ไว้นะ ว่าจะปลูกผักแล้วก็เลี้ยงสัตว์เอาไว้ส่งขายอะค่ะ
อืม ถ้างั้นเราสองคนมาเป็นหุ้นส่วนกันไหม
ก็ดีนะคะ
ใครจะไปคิดเนอะว่าวันหนึ่งลูกจ้างธรรมดากับแม่ค้าจนๆจะมาคุยเรื่องธุรกิจใหญ่ในวันนี้
นั่นสิคะ นี่คงต้องขอบคุณคนขายลอตเตอรี่คนนั้นนะ ที่ขายชุดสุดท้ายให้ป้า
เออ แต่จะว่าไปฉันก็ไม่เห็นคนนั้นมาขายอีกเลยนะ
พรุ่งนี้รวยครับ พรุ่งนี้รวย เหลือ5ใบสุดท้ายแล้วนะครับ เอ้าน้อง มีเลขอะไรบ้างอะ เหลือชุด5ใบสุดท้ายครับพี่